สวัสดีครับทุกคน ทริปนี้หมูเด้งพามาชมและก็เที่ยวชิงซิ่วซานของนครหนานหนิงนะครับ ชิงซิ่วซานนะครับ นี่แหละ น่าไปดูเลยนะครับ เพราะว่ามาเที่ยวชิงซิ่วซานนี้คือมารับชมป่าไม้และธรรมชาตินะครับ อากาศก็สดชื่นดีมากๆเลยนะครับ นี่คืออะไรไม่รู้เลย
แต่ว่าเขาปิดเหมือนเขาไม่เปิดชิงซิ่วซาน
หมูเด้งชอบอยู่กับธรรมชาติและอยู่กับ
น่าจะ
ป่าไม้นะครับ
ใบชา
นี่ใบไม้สวยดี แต่น่าเสียดายไม่รู้คือชื่ออะไร ชอบนะ ชอบป่า ชอบเดินเล่นในป่า มีเวลาว่างก็ชอบ นั่งรถไปถึงหนานหลิง แล้วก็ไปเที่ยวชิงเซี่ยวซานอีกเลยนะครับ ไม่ว่ามากี่รอบก็ช่าง เข้ามาชมที่นี่นะครับ มีสไตล์ศาลาจีนนะครับ ข้างๆนี่มันมีรูปภาพแนะนำ วัฒนธรรมของประเทศอาเซียนนะครับ มาถึงเที่ยวที่นี่นั่นแหละ แต่ว่ามันคือ สัตว์10ตัวที่มาจากประเทศอาเซียน แต่ว่าไม่รู้ว่า ชื่อยังไงนั่นเองครับ
那个是泰国的
โอ้ยเห็นนกอันนั้นไหม นั่นเป็นลักษณะของประเทศไทย
ใช่
อันนั้นเป็นลักษณะของไทย ส่วนอันนี้ เป็นจีนนะครับ นี่เป็นจีน แต่ว่าไม่รู้ชื่ออะไรดี สัตว์นี้ชื่ออะไร ไม่รู้
อันนี้ครูด
อันนี้ครุฑ
นี่แหละ ประเทศไทย ไทยแลนด์
อันนี้อะไรสิงโต
China
น่าจะเป็นสิงโตมั้ง อินโดนีเซีย
ส่วนอันนั้นคือประเทศอะไรไม่รู้
แคนโบเดีย
อันนั้นมันดูเหมือนพญานาคนะครับ เขาบอกว่าเป็นประเทศกัมพูชา
เวียดนาม
สัตว์ตัวนั้นเป็นประเทศอะไรชื่ออะไรไม่รู้จริงๆ นี่แหละ ต้นโพ ชอบต้นโพมากนะครับ เพราะว่าต้นโพเป็น
ใช่มันมี
ต้นที่มีลักษณะผูกพันกับ ศาสนาพุทธนะครับ นี่แหละ ชอบนั่งใต้ ต้นโพนะครับ
คือต้นศาสนาพุทธ
นั่นแหละ
ต้นโพไง
ใช่ต้นโพ
ต้นไม้นี้ก็สวยดี
ต้นโพอันนี้ต้นโพ
ดอกไม้ก็แดง มีโอกาสก็อยากมาเที่ยวอีกทีนะครับ
น้ำ
นี่แหละพริกแห้งเป็นพริกจริงๆนะแต่ว่าดูแล้วมันขึ้นราไม่กล้ากินเลย นี่มันคือแนะนำวัฒนธรรม
พริกขี้หนูทำไมอยู่
เราบอกว่าเป็นห่วง
ทาง เกษตรศาสตร์นะครับ
ถ่าย
ก็คือเกี่ยวกับ
ไทยอยู่
เกษตรกรนะครับเกษตรกร
ไม่แค่มันขึ้น
นี่แหละพริกแห้ง <laughs> แต่ดูแล้วมันขึ้นราเลย
พริกที่นั่นแหละ
นี่แหละเป็นพริกจริงๆนะครับนี่ไม่ใช่ปลอมนะครับคือเป็นพริกจริงๆนะครับพริกนะครับ สวนนี้ หญ้าก็เขียวสวยดี <laughs> หยิบมาตุมแต่ไม่กล้ากิน
เดี๋ยวเชื้อราขึ้น
ไม่ตรงเลย
เดิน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 
ถ่ายเขาพูดว่าใส่
อ้าว
เหี่ยว
ตัวละคร
ใส่
เสี่ยวจี้นะครับ
ก็สี่ตัวเลย
ทุกคนบอกว่าเสี่ยวจี้ ภาษาไทยพูดยังไงได้ไหมนะครับเพราะหมูแดงไม่รู้เลยนะครับ
เขากำลังปลูกต้นไม้
ไม่รู้พูดถึงอะไร
มีต้น ทานตะวัน
อ๋อ อันนั้นที่แขวนไว้เป็น
อันนี้เป็นข้าวโพด
ข้าวโพดนะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นข้าวโพดจริงหรือเปล่า
นี่เป็นข้าวโพด
ที่แขวนไว้บนต้นไม้ นี่เลย เดิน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 
ขึ้นดูนี่มันขึ้นมา
อันนี้น่าจะ
อะไรอะ
เป็น
ไม่รู้
อะไรก็ไม่รู้เป็นฝ้ายหรือเปล่าเพราะว่า
ป้ายเลย
ดูไม่ออกว่ามันเป็นอะไร
ฝ้าย
น่าจะเป็นฝ้ายนะครับฝ้าย
มันขึ้นลาบอกให้ดูเหมือนมันขึ้นลา อันที่แขวนไว้เป็นข้าวโพด
นี่คือเกี่ยวกับเกษตรกรนะครับ ก็คือเกี่ยวกับเกษตรกร
จังหวะจะให้
แต่ ปางพืช
มันขึ้น
ไม่รู้ภาษาจีนพูดยังไง พืชนะคะพืช
นี่เขาเลี้ยงอันนี้ด้วย กระต่าย
พูด
เดินอีกละ
พูด
โอ้ยนั่น น่ามีสัตว์นะครับ
ดู
ไม่รู้เดี๋ยวดูใกล้ๆหน่อยว่าเป็นสัตว์อะไรนะครับโอ้กระต่ายกระต่ายกระต่าย
มันกัดไหม
ไม่รู้
ผู้ชมมีใครชอบกระต่ายไหมครับ
น่ารักอ่ะ
เลยเล่นกระต่ายระวังโดนกัดนะครับระวังโดนกัดนะ
เหมือนหมาเลย
แต่กระต่ายน่ารักมาก
อืม
ชอบกระต่าย ชอบกระต่ายมากนะครับ
น่ารักมาก อืมกลิ่น
นั่น
<laughs> กลิ่นก็
ตรงนี้
อ๋อกระต่ายเขากำลังกินอยู่
ไม่ใช่
เอาไปเลี้ยง
อันนี้คือห่าน
ห่านไม่ชอบ
ส่วนอันนั้นเป็นห่าน เป็นห่าน
เฮ้ยน่ารักจังเลย
อ๋อยังเล่นกับกระต่ายอีกยังเล่นกับกระต่ายอีก
พูด
อ๋อ
น่ารักอ่ะ
กระต่ายตัวนี้น่ารักจริงๆ
อันนี้ก็น่ารัก
ขาวขาว
เอ้ย นี่ลอง
ขาวขาว
ไม่ชอบเหรอ
ไม่อันนี้ก็โอเค
เอา
ก็หนีว่าเลือก
กินนอนทุกวันเลยเหรอพ่อกระต่ายนี่ อ๋ออันนี้ขึ้นมารับชมอนุสาวรีย์ การปฏิวัตินักศึกษานะครับมันมี ประวัติศาสตร์ สมัยก่อนของประเทศจีนนะครับนั่นแหละ อ๋อพอขึ้นมาที่นี่เหนื่อยมากเลย แต่ว่ามันก็ช่วยออกกำลังกายได้นะครับเวลาขึ้นมาที่นี่
ประวัติ
เมื่อวาน
อืม
ก็เหมือนอนุสาวรีย์
<laughs> แล้วก็มีป่าด้วย